อยู่กับผู้ใช้ผ้าคลุมสีแดงกัน3ตัวอ่ะโอเคไอ้ก๊อตกลับมาแล้วได้ปอบนี่อะไรนี่ก็คือไอ้เชี่ยมาร์กไอ้
คนเดิมคนดีคนเก่า
เรามาอยู่โลก3กันนะเพื่อจะมาล่าเลวาทาน
เลียเวน
โอเคไอ้มาร์คมึงเร็ว
โอเคเดี๋ยวผมขี่เรือ
เดี๋ยวผมเป็นคนยิง
เฮ้ย เพื่อนกูตกเรือใครแม่งผลัก
เอาตกเลยใครตก
ใครแม่งผลักกูตกเรือวะ
กูไม่รู้
อย่าให้กูรู้นะ
ไม่รู้ยิง
เดี๋ยวกูจับแม่งข้างหัวแตก
ยิงหัวแตกอย่างเงี้ย
นี่ก็ตบเขาเอ้ย
เฮ้ยอันนี้
นี่มันเกาะเต่า
เฮ้ยเกาะเต่า
เกาะกะเรา
เดี๋ยวว่ามันเกาะเนี่ยพอมาผิดด้านมาผิดด้าน
ไอ้นี่ตาเต่าวะนะ
ปลาเต่า
ตาเต่า
อ่ะมา
ไอ้มา มึงจะเลี้ยวไปตรงนั้นทำไมมึงจะเลี้ยวกลับเกาะทำไม
แป๊บนึ งมันต้องมาตรงแถวๆนี้เออนี่
เพื่อไปเกาะเต่า
เกาะเต่าเราเลยไปแล้ว แล้วขี่อยู่ดีๆเจอเกาะเต่าได้ไงวะ
ไอ้มา มึงเดินข้างๆอยู่นี้ มึง ไม่มึงเลี้ยวไปฝั่งนู้น พอไอ้สัตว์กูบอกพอ
โอ้เกาะ
มึงเลี้ยว
เอ้ยตรงนี้มันเกาะเดิมนี่หว่า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยประมาณนี้แหละดี
จำได้เปล่าคุณนึกว่าเกาะลับเว้ยถ้าแรกเกาะลับพี่เจ้าร้องไงอ่ะ
มึงจะย้อนกลับถึงเหี้ยอะไร ขับดีๆได้ไหมมาเดี๋ยวกูขับเองมา
ไม่เชื่อใจมึง
มึงเชื่อใจกูไอ้เหี้ยกูเปิดเข็มทิศตลอดเวลา เอ้าไอ้เหี้ยคนมี GPS มึงไม่เชื่อใจทำเหี้ยอะไรวะ
เอามึงไปเลย
คนมี GPS
GPS ในรูตูดเหี้ย
เอาปิดฮาคิก่อนแป๊บ จะให้เห็นหน้า อันรอรวย
เรามาล่าแค่เก็บพื้นที่ทานนะครับ เราไม่ได้เอาหัวใจหรอก
ลาเลเวทาน เราไม่ได้จะเอาหัวใจเราจะเอาจิตมาสร้างเป็นเรือเพื่อไปเอาหัวใจ
เพราะว่า เราก็เลยคือเหตุผล
ผมเห็น
เหตุผลเหตุกระเด้กระเด้
ว่าแต่หิน เมื่อไหร่มันจะขึ้นวะ
ถ้าบอลลิเวทานไม่เกิดจะโมโห
ไม่เราจะตายก่อนที่จะไปถึงลิพิธานมันจะไม่เคยเป็นทะเลที่หัวใจเลย ตายก่อนนั่นแหละคือประเด็น
ทะเลที่บอก
ยังไม่ถึงไอ้นั่นนะ
ยังไม่ถึงก้อนหินเลย ไอ้เพื่อนมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
โอเค ไอ้เชี่ยตูมาแล้วไอ้เชี่ยตูมา
โอเคถูกด้านเพื่อนอุ้ยเพื่อนระวังโซนหิน เปิดลูกแรกก็หินใหญ่เลยเนาะ
ไอ้มาร์กยังได้ไหม ขี่เรือไปชนก้อนหินติ๊งติ๊งติ๊ง
มึงจะรู้เปล่าขี่ได้ดิว้า
ฉลามก็ฉลามก็พูดเลย
มึงเป็นนี่สามตัวเลย
เราคิดสภาพดิเจอลูกฉลามตอนแรก
เฮ้ยเพื่อน
โอ้ โหดีดีไม่ดีเกือบชน
จิตสัมผัส
ไอ้ร้านทาฉลามแค้นเรือเรามามึงจะล่าอยู่กูได้
เดี๋ยวกูล่าแล้วกันเพราะกูต้องทำเรือ
เฮ้ย มึงมีทองกี่อันแล้ววะ
แต่กูอาจจะช่วยไม่ได้มาก
ละ
สามอันนี้
แต่กูอาจจะไม่ได้ช่วยมึงเท่าไหร่มากนักนะ
เฮ้ย กูก็มีสามอ่ะ เพื่อน
กูถอยอยู่มึงถอยไม่ได้
เจอกันหลังมีดิ
โอ้ยแม่ง
โอ้โหใครขอยิงลูกกระสุนไปป้องกับคือตัวเนี่ย
ปอมปอมปอม ปอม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  ปอม ปอมปอม ปอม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 เต็ม พะดาดำแปม
เปิดฮาคีตลอดเวลาใครที่สังเกตมันจะได้รู้ว่าตัวอะไรมันมา ตก ตก แม่งไม่สนได้ไง
กูไม่รู้ดิ
กูไปเจอโปรมาเว้ยแม่งลอยแล้วมันตีกูแต่มึงไม่ได้เปิดบีบี
อ๋อฉลาดว่ะ
มันอ่ะไม่ได้เปิดบีบีแต่กูเปิดโอ้มีอะไร
เอ็ดก็ริกบีซอย
แล้ว มันก็บอกว่ากูว่าแล้วมันก็บอกว่ามึงเปิดบีบีดิคง
ขึ้นทะเลที่สองละ
ก็ทะเลที่สอง
มีอะไรแล้วมันก็บอกกูว่ามึงเปิดบีบีดิคงมีอะไร
ทะเลที่สองเลยไหม
เพื่อนแล้วมันก็บอกกูว่ามึงก็เปิดบีบีดิ
แล้วฉลามก็แทะเรือเลยเพื่อน ทุเรศ
มึงก็เปิดบีบีดิมันบอกมาแล้วแล้วก็ แล้วพอกูแล้วมัน
เออละงงว่ะทำไมใช้หมัดกอล์ฟ
ก็ไม่บอก
skill หนึ่งไปต่อยเจ้าทะเลทำไมเจ้าทะเลไม่ได้รับ damage
ไม่ได้รับ แต่ไอ้พวกสลับกู
มึงต้องโจมตีโดยใช้ skill เลยอะ
ใช่ต่อยก็ไม่โดน ต้องใช้ skill อย่างเดียว
มึงต้องใช้พลังของเจ้าหญิงพิซซ่า
มีอยู่แค่ไอเนี้ยเนี่ยไอเนี้ย skill นั้น skill เดียว
skill 2 skill 3ก็ใช้ได้ของมัดก๊อตอ่ะ ก็ใช้ได้
ใช้ได้หมดอะ skill ไหนโจมตีโดนแค่นั้นอะถ้าเราตีโดน hitbox มันอะ แต่ต้องเป็น skill นะเฮียย้ำต้องเป็น skill
เรือเฮ้ยทำไมคราวนี้ไม่มีสลับแพ้เรือมาเลยวะ
อุ้ยทะเลที่สามละเราจะเจอกับเจ้าทะเล
แน่จริงมึงก็พากูส
ใช่แล้วว่าทำไมเลือดเหลือหนึ่งสมุนวะ
ิ แน่จริงมึงก็พากูสิ
แน่จริงมึงก็ตอบกูสิ
เดี๋ยวกูจะไปคาที่ตอกเรือ แล้วกูบอกให้ไอ้ก๊อตหักตูดมาแล้วกูตอกให้อ่ะ
แล้วมันก็ยิงเยอะๆใช่ไหม
ไอ้ก๊อตถ้ากูได้ที่ตอกเรือแล้วมึงหักเพื่อนมันมาละอุ้ยสามตัว
มาดีมาดี ตัวไหนกูช่วยได้กูช่วยเลย
โอเคหมดแล้ว
เฮียเพราะว่า คิสเน่มันวิ่งบนน้ำได้ไม่ได้ด้วย
โอเคอันนี้มานั่งรอกูก่อนโอเคขึ้นเลย
เห็นแล้วไป
เดี๋ยวกู ขอนั่งก่อน
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยรอบต่อไปกว่าจะยังไม่ได้ช่วยนะ
มึงกูมีข่าวดีจะมาบอก
อะไร
เก็บไอ้นี่กูมีนี่แล้วนะเพื่อนไอ้ตรงนี้กูมีสาม ไอ้ที่มันเป็นแบบ กูมีสามมาเร็วอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งเลย
มัน
กูรอบต่อไปกว่าจะยังไม่ได้ช่วยนะเพราะว่ากูต้องเก็บเกต
ฮะ
ไอ้เจ้าเกิดอ่ะ
กูขอ
ไปเลยเฮ้ยกูไม่จอดรอด้วย
มาว่ายน้ำมา
ไม่เอาละ
กับกูเลย
เนี่ยมึงลองใช้ skill 3ของมันกันดีมันโดน
มึงทำเพื่อนกูไอ้เจ้าเวร
มึงอย่าให้มันไปอยู่ตรงเรือแค่นั้นไม่เรือจะไป
เออมันเล็งอยู่ มันเล็งอยู่
เฮ้ยสอง
กูก็ช่วยปิดจ็อบเอ้ยกูตาย
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยเรือผี
ผีมาอีก
อันนั้นกูขอบินขึ้นฟ้าก่อน
เอ้าเรือเราพัง
ไอ้เชี่ย
เอาชิบหายตายหาบายบาย
โอ้เชี่ย
มาเลย
วันเดอร์ ล่ารีเวทานไม่สำเร็จครับทุกคน
มาเลย มา
ล่า
เรา
เลย
เลยแบบ
ลองใหม่เราลองใหม่
ลองใหม่นะ
แป๊บนึงตอนนี้กูยุ่งอยู่
ไม่ให้เลือกว่าจะลองใหม่หรือจะลงดัน
เฮ้ยกูได้อะไรว้าวกูแค่
จะลองใหม่หรือจะลงดัน
ลองใหม่ ชิบหายแล้วเผลอกดผิดเผลอไปกดหยุดแปลงร่างพักโอเค
ไม่ถ้าเราลงดันเราก็ผ่าน 100% น่ะแต่ถ้าเราไม่ลงดันเล่นอันนี้ต่อเราอาจจะต้องนานกว่า1 ชั่วโมง
ได้
คือในคลิปอ่ะเรามีส่วนตัดส่วนบาง ส่วนออก ก็
ไอ้ก้อนมึงถอยก่อนก็ได้มึงจะตายแล้ว
เดี๋ยวผมขอเวลาไป ฟาร์มหางแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเร่งความเร็ว speed คลิปดีกว่า
อุ้ย
ส่วนผมก็มัน
ไอ้เหี้ยไอ้หน้าส้นตีนไอ้
เรื่อยๆเท่าไหร่แล้วโอ้จะตายแล้ว
โอเคทุกคนพอ ผมฟาร์มเกตเสร็จแล้วเนี่ยขั้นต่อไปที่ผมต้องทำคือไป เกาะสุดท้ายไปหาเพื่อน
เรียบร้อย
ไม่ ปราบกันได้แต่สุดท้ายกูก็ต้องตาย
เพราะว่าเรือ โดนมันนี่
ขึ้น หินก่อนขึ้นหินก่อนมา
โดนแดก เร่งความเร็วคิด นานนะครับไม่อยากคนดูนานนะ
ฟิกก็ยังกับหม่อม
โอเคไหนดูซิ ไอ้ก๊อฟลง
เดี๋ยวตรงไปข้างหน้าแล้วก็เดินเลี้ยวขวาเดี๋ยวเจอกับหมาสีขา
กูมาสิค่ะ เอ้ยกูต้องฟาร์มเกตว่ะไอ้ก๊อตต้องเป็นพันธมิตรก่อนได้ไหมกูตีครั้งเดียวน่าจะเต็มเลย เพราะมันเหลือนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวตีครั้งเดียวเต็มเลย เดี๋ยวไปนึง
มึงไม่เอามันตายเลยเหรอ
ไม่กูตีครั้งเดียวเต็ม น่าจะครั้งเดียว
มันอยู่ใน safe zone
เอามึงออกมาดิ
มันเปิด PVP ป่ะน่ะ
เปิด
เอาแถวนี้ safe zone เหรอ
มึงตี
เฮ้ยตรงนี้
เนี่ยตรงเนี้ยไม่ safe zone แล้ว
หยุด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  โอเคเต็มเต็มเต็มรับกันหน่อย
เฮ้ย มึงติดพิษแล้วน่ะก็
อย่ามา
รับกันหน่อย
เดี๋ยวกู
รับมารับมา
กูเพิ่งได้ผลกิโล มา
โอเคไป นะ โอเคซื้อชิปลงดันกันทุกท่าน
ผลลงดันเลยพระเปล่า
ดันน้ำแข็งได้ไหมเพราะว่าดันพระไม่น่าไหว
เอาแต่กูมีบักกี้อยู่ในตัวนี้หนู
เอ้ากูมีผลกิโลอยู่ในตัวปะตาปะล่ะอ่ะไอ้ก็ซื้อเลยเท่านั้นอ่ะ ได้มึงซื้อเลยเท่านั้นอ่ะ มึงซื้อให้ดันให้ถูกด้วยนะ
เอาน้ำแข็งใช่ไหม เคส
ไปแล้วมันออกไปแล้ว
เอาเข้ามาได้ไง
แพงกว่ากะหรี่ไปกา
มันกูกัดน้ำตรงนี้ไอ้ก็มึงไปที่อื่น
กาโบงเสียงกวงกวง
บง
ชิบหายแล้วกูลืมเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเป็นหมวกแอดมิน
อีโมงชาเนตาเมน คนมึงอย่ากันกูไม่งั้นกูจะตาย
เยอะวะเยอะวะ
มึงจะขัดขวางความเจริญหรือก็มึงจะขัดขวางความเจริญ ใช่ไหมคนดูเพื่อนผมมันขัดขวางความเจริญ ถามคนดูดิ เพื่อนผมขัดขวางความเจริญในคอมเมนต์ใต้คลิป
แต่ว่า ติดตามอะไรกี่คน
7 คน
ผมเพิ่มมาเป็น
อันนั้นใน TikTok เสียงควางควางควาง
เดี๋ยวป่ะ
เฮ้ย กู
กูก็ยังเร็ว
ไอ้ก้อนมึงเห็นเวลามึงเห็นอะไรผ่านหน้ามึง
กูไม่เห็นอะไรผ่านกูเห็นมึงอยู่ข้างหลังฉันด้วยซ้ำอ่ะ ไม่เห็นเลย
โอเคกูไม่ด้วย
คือกูไม่เห็นจริงเฮียคือกูตรงไปข้างหน้าเครื่องกูแหลกเลยกูค้างขึ้นไปเลยกูรู้
ที่หมายแล้วเครื่องค้าง
ค้าง skill ไอ้ก๊อตอะดิเพราะว่า skill มันคือมันแหลกกูจำได้
เอามึงนี่เครื่องกูค้าง ช่วยกูด้วยเดี๋ยวกูตาย
มึงอยู่ไหน
เครื่องกูค้าง
มึงอยู่กลางทะเลเปล่า
เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
มึงก็ไปช่วยมันสิ
ค้าง
มึงอยู่กลางทะเลเฮีย มึงเดินขึ้นมาบนน้ำมึงกระโดดแล้วตรงไปข้างหน้ากระโดดแล้วตรงไปข้างหน้าโอเค
หายค้างแล้วหายค้าง เมื่อกี้ค้าง
ขนาดเครื่องมือ
ค้างอีกแล้ว
ขนาด
ช่วยกูด้วยกูตายอีกแล้ว
กูช่วยมึงไม่ได้กูไม่ใช่พระเจ้าไอ้เหี้ย เอ้ามึงอยู่ไหนก่อนถ้ามึงอยู่ในน้ำกูช่วยไม่ได้เกมนี้มันดันกันไม่ได้
กูอยู่ตรงนี้
อะกูเห็นอยู่มึงค้างมึงก็ยืนนิ่งๆไอ้สัส
ยืนนี่ไง ค้างอยู่แบบ
พบกับไอ้มาร์คห้าขา
ไอ้
มึงทำอะไรที่เกินเชียว
เอ๊ะกลับมายัง
ยัง
โอเคกลับยัง
มาละ
อ่ะกลับมาไอ ล้าง อ่ะมึงเอาจุดไหน
ตอนอยู่นี้
กูเอาจุดน้ำแข็ง
เดี๋ยวกูเอาตรงนี้เดี๋ยวกูเอาตรงกลาง
กูค้างอีกแล้ว
กูเอาจุดที่ไม่มีหมู่บ้าน
เอาเพื่อนกูค้างอีกแล้ว
เครื่องมึงก็ไม่ได้ค้าง
กูกลับมา ก็กูกลับมาแล้วเมื่อกี้
แต่กูจะดูอยู่ตลอดนะว่าเครื่องมันค้างไหม ไม่ให้มึงพูดนะไม่ให้มึง
อะไรถ้าหน้าจอกูเป็นลายๆแล้วมันแบบไอ้นี่จริงอ่ะ
อ่ะอันนั้นก็เครื่องมึงระเบิดแล้วครับ bye bye เลย bye bye ได้เลยพวกกูเคยเป็น
แต่สักพักเดี๋ยวหน้าจอกูก็เป็นลายก่อนสุดท้ายอ่ะแม่งชอบเป็น
แต่ก่อนสุดท้ายกูตายคือจริงพวกมึงจบเลยล่ะไม่จบหรอกไอ้เนี่ยถ้าบอสเหลือเลือดแดงอ่ะอันนั้นไม่จบแต่ถ้าบอสเหลือเลือดเต็มอันนั้น bye bye
ปั่นดีครับน้อง
ดีครับปีสบายครับผม
ไอ้เชี่ยแม่งแหลกว่ะเนี่ยถึงแล้วเครื่องอันนี้เครื่องกูเก่าจริงแล้วเนี่ยแต่เครื่องกูยังเล่นได้
โอ้
เมื่อวานกูเห็นกระดาษที่กับผมความน้าขายซึ่งกูซื้อได้แต่กู
ขี้เกียจซื้อ
พี่แป๊บนึงแม่
เดี๋ยวกูรอเพื่อน
แป๊บนึงเฮ้ยเครื่องกูแหลกเครื่องกูแหลกกูแหลกกูแหลก
จัดการมึงเลยกูรอ
กูรอเหมือนกันให้ก่อนตี
ตายพี่ตายพี่ตาย
ก็ได้มา
โหลแม่
เดี๋ยว
เล่นอยู่กับม้าครับ
หายมึงก่อน
ครับ
โอเค
เอา แค่ไก่
แต่ถ้ามึงไม่ใช้ skill กระโดดและเดินมา
ย่างจิ้มกับน้ำจิ้มเจียว ใช่หนูกำลังเล่นอยู่กับม้ากับทีละ โอเคครับแค่นี้ละครับ กูเคยแบบนั้นตอนเวลาแม่ถามอ่ะ
มึงไม่บอกมึง
อยู่ข้างหน้ากล่อง
ข้างไอ้สัตว์
เนี่ย
นั่นน่ะ ไปดิเชี่ยคนสูงสู้
คุยกับแม่นานเกิน
นานยัน2 ปี มาจนเลิกเล่นกับไอ้มาแล้ว
ไอ้ม้ากูเคยคุยกับครั้งนึงแม่โคตรนาน
แม่งชั่วโมง
นานแค่
แม่งชั่วโมงยังไม่รอดเลย
ดำน้ำดำดิ่ง
ทำไม
ครับ
ทำไมใครๆต้องทำ เล่นลนหลัง
มาตะกี้ดูไปเด้าซะ
เฮ้ยไอ้โกลาตัวกูได้
ทำเหี่ยวแน่ทำเหี่ยวแน่
กูยอมให้มันฆ่าตายดีกว่า เอามันฆ่ากูเลย มันฆ่ากูเลยมันรัดตัวกู แต่กูว่าให้บอลฆ่าตายก็ได้วะ ฆ่ากูเลย
ไอ้มากมันเป็นคนแบบนี้เว้ยโดนแย่งนิดเดียวไม่ร้อง
ตายละ
ไอ้แค่นี้ไอ้ยังมันก็ยังดีกว่าตอนเด็กอะจิ้มแก้มมันนิดเดียวมาร้องอ้า
กูตายละกูตายแล้ว
เออไหวอยู่ไหวอยู่
ตามสุดท้ายอ่ะ
แต่สุดท้ายอะไหวอยู่ไม่มีมึงก็ไหวอะ
แน่เลยนะ
เชื่อกูเชื่อ
ไม่ใช่มึงตายก็ตาย
ไอ้ก็ตายแต่กูไม่ตายก็กูดีแล้วกัน
นะ เออไม่ถึง
ไอ้เหี้ยหมดไม่ส้นตีน
ไม่ถึง
ผมหมดเหี้ยอะไรกู นี่มานี่มานี่ อยู่ไหน อยู่ไหน อ่ะแล้วบอลอยู่ไหนไอ้กัด
นี่ ยังไปเลย นู่นน่ะมันกระเด็นไปทางมึงนั่นน่ะสองตัว
อยากจะยำกระหม่ำอยู่ตัว
นี่ใช่ปะ
มึงขอคนดีๆ มึงขอคนดีๆ
นี่มันอยู่นี่
โอเคไปก่อนสีมึงขึ้นหลังขึ้นหลัง เฮีย
โคตรเหี้ย
ลงลงลง
แล้วตาเราไปมึงกูเอาเองเด้อ
โอเคได้ ได้ขี้เกียจเล่นตัวต่อที่ยอมตายว่ะ ไม่มึง โอเคกันเด้อก็คือลงดานผมยอมตายนะว่ามันไม่
เฮ้ย
คือให้ไอ้ก๊อตมันลองผ่านเองดูว่าไอ้ก๊อตมันไม่ค่อยอยาก
มึงอย่ามาหา
มันไม่ค่อยชอบให้คนอื่นช่วยนะมันชอบรัดคิวคนอื่นนะโอเคให้มันสู้เองเลยก็แล้วกันใช่ไหมมา
มึงไม่ต้องมาหากูไปแล้ว
มึงอยู่ไหน
กูว่าหนีแล้ว
มึงไม่ได้ใช้ผลประตูมัน
กูว่ามาเกาะสมบูรณ์แล้วเพื่อน
อ๋อโอเคแล้วไงต่อ
แล้วกูก็วาร์ปกลับ
แล้วมึงก็วาร์ปหายไป
แล้วกูก็วาร์ปไปเกาะผู้หญิงแล้วกูก็วาร์ป
มึงจะปิดคลิปไหมเนี่ย
แล้วกูก็วาร์ป แล้วกูก็วาร์ปกลับ
ลอยกันมาจะได้ปิดคลิปกัน
เฮ้ยกูฆ่าได้ เกือบไม่รู้กี่ตัวกูจำไม่ได้
แต่มันฆ่าบอลไม่ได้
มันละแป๊บนึง
อะไร
กูอยู่เกาะลงดัน
นี่ก่อนมันนี่ก่อน ละมานี่ก่อน
บาเลีย ขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยใคร
เฮ้ย
กูขอบาเรียหน่อยกูจะได้เอาไปลงดัน
โอเคยัง
คลิปหน้า
สมอเรือหด
มาปิดคลิปกันกูไปละ
ปิดคลิปเปิดคลิป ปิดคลิปปิดคลิปคนดู
กูไปแล้วเพื่อน
ไอ้กันมึงไม่ต้องเข้าเฟรมไอ้กันมึงไม่ต้องเข้าเฟรมให้ไอ้มาร์คมาอย่างเดียว
กูปิดแล้วเพื่อน
ไหน
กูปิดคลิปตรงเนี้ย
อ๋อมึงจะไปตรงนั้นใช่ไหม
มาหากู
โอเคเอ้ยเดี๋ยว
กูอยากเล่น
อยู่ไหน
เดี๋ยวกูไปหา
โอเคเดี๋ยวกูรอก็ได้
อันนั้นมันเกาะเตา
ไอ้กันมึงอย่าเพิ่งเข้าเฟรมนะอย่าเพิ่งเข้าเฟรม อ่ะมึงอ่ะไอ้กันมึงไปยืนหลังกู มึงกระโดดแล้วกูจะปิดคลิป อ่ะนั่นแหละหนึ่งเอออยู่นิ่งๆไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด คอมบูนี่
เอาหมอมา
อ่ะโอเค bye bye ครับขอบคุณสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนที่อยากดูคลิปต่อๆไปมึงก็ติดตามไว้นะ
วาเลนไวโมมึงก็ใช้กระหล่องกล่อง
โอเค bye bye